สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายเดือน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 นะคะ ซึ่งจะทำนายให้กับพี่น้องชาวราศีมังกรค่ะ ก่อนเพื่อนเลยนะคะ พี่น้องคะนะ จะสิ้นปีอยู่แล้วนะคะ พี่น้องชาวมังกรที่รักเป็นยังไงบ้างคะตั้งหลักกันได้หรือยังคะ แต่ป้าหมอคิดว่าทุกราศีน่าจะคล้ายๆกัน ก็คือไม่แย่กว่าเดิมแล้วนะคะ หลายท่านเนาะ ไม่แย่กว่าเดิมแล้ว แล้วก็มีแต่ว่าจะขยับขึ้นนะ เราต้องคิดแบบนี้นะคะ พี่น้องคะนะ และก็อีก1เดือนค่ะ การทำนายดวงนะคะ เพื่อที่เราจะต้องเตรียมการล่วงหน้านะคะ1เดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นเดือนที่สำคัญเนาะให้เราได้เตรียมตัวก่อนที่จะถึงเดือนธันวาคมคือสิ้นปีนะคะ พี่น้องชาวราศีมังกรนะคะ แล้วก็ให้รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ พี่น้องจ๋านะ เพราะเราจะทำนายดวงโดยรวมโดยกว้าง ของพี่น้องชาวราศีมังกรหลายสิบล้านคนนะว่าอย่างนั้นนะคะ พี่น้องค่ะนะ เอาแนวทางที่ไพ่เขาชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะ ขอแค่นี้พอค่ะ และก็เข้ามาแล้วขอกำลังใจนะคะ คนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้หน่อยนะคะ พี่น้องชาวมังกรที่รัก <laughs> เอาเป็นแบบนั้นกันค่ะอ่ะในวันนี้ก็ป้าหมอเลือกไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องค่ะนะไพ่ทั้งหมด10ใบนะ ใบที่1นะคะ ตัวตนใบที่1เนาะ2เหรียญเนาะพี่น้องชาวมังกรใบที่2นะคะThe Hierophant นะคะพระสังฆราชใบที่3 The Fool ใบที่4นะคะก็จะเป็น5ถ้วยใบที่5 Judgment ใบที่6นะคะจะเป็น2ไม้เท้าใบที่7ก็จะเป็น2ถ้วยใบ ที่8นะคะก็จะเป็นอัศวินถ้วยใบที่9ก็จะเป็น4ไม้เท้าและใบสุดท้ายอัศวินดาบค่ะพี่น้องค่ะนะเอาละพี่น้องชาวมังกรค่ะดูแล้วโดยรวมเนาะพี่น้องชาวมังกรนะคะในเดือนพฤศจิกายนดีอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะแต่ว่าจะต้องเตือนในบางเรื่องแค่นั้นเองค่ะพี่น้องค่ะอ่ะเรามาทำนายกันค่ะณขณะนี้ไพ่ตัวตนบอกว่าขึ้นอะไรคะพี่น้องคะ2เหรียญ นะเหมือนกับป้าหมอแน่เลยก็คือหมุนเงิน <laughs> พี่น้องชาวมังกรณขณะนี้หมุนเงินดีๆเด้อพี่น้องชาวเนาะเพราะว่ามันขึ้น2เหรียญนั่นก็คือการโยกย้ายถ่ายเทแล้วก็ขึ้นเหรียญก็คือหมายถึงว่าเรื่องของการเงินนะประเด็นสำคัญค่ะคือการเงินละนะพี่น้องชาวมังกรที่รักนี่อย่างนี้เลย นะคะและก็อีกตัวหนึ่งค่ะก็คือเรื่องของการว่าเรายัง ไม่ได้ทำอะไรที่มันขยับขึ้นมันคงทำอะไรอย่างเช่นการงานก็เป็นงานที่เดิมๆซ้ำๆอยู่ยังย่ำอยู่กับที่ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องขานะอันนี้ก็คือไพ่ตัวตนนะก็ไม่เป็นไรค่ะไม่น่ากลัวนะ ใบที่2แวดล้อมหรือบริวารคิดแบบไหนกับชาวมังกรนะคะก็ดีมากมายค่ะก็คือพระสังฆราชนะคะณขณะนี้นี่แวดล้อมของพี่น้องชาวมังกรนั้นถือว่าดีโดยรวมแล้วพี่น้องชาวมังกรยังคงที่จะได้รับการสนับสนุนจากบริวารทั้งหมดเลยนะคะและก็พี่น้องชาวมังกรไม่มีเจ้ากรรมนายเวรแล้วนะคะสาธุด้วยเนาะแต่ขึ้นหายเป็นเสร็จนะคะ ก็แสดงว่า แม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่บริวารทั้งหมดรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องชาวมังกรนับถือก็เข้าข้างพี่น้องชาวมังกรค่ะนะคะณขณะนี้ถือว่าโอเคและก็ใบที่3คิดแบบไหนพี่น้องชาวมังกรบางท่านบอกว่าเหนื่อยหนัก นะแล้วก็เครียดในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินฉันอยากจะเดฟูคือพักผ่อนลันละ <laughs> นะคะณขณะนี้นี่อยากจะไปไหนไกลๆแล้วก็ไปคนเดียวไม่พาใครไปเอาพี่น้องชาวมังกรเป็นแบบนี้ไหมคะ ป้าหมอเป็นค่ะ <laughs> นะคะพี่น้องชาวมังกรเป็นแบบนี้เลยค่ะณขณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในไพ่ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะพี่น้องคะนะเพียงแต่ว่าเราอยากจะ ปล่อยวางอยากจะไปพักผ่อนอยากจะผันหลังให้กับเรื่องอะไรที่มันแย่ๆว่าอย่างนั้นนะคะอ่ะคิดได้ค่ะแต่ไปไม่ได้ค่ะ <laughs> เนื่องจากว่าเรามีภาระมีเรื่องที่ต้องเคลียร์ต้องสะสางนะคะพี่น้องชาวมังกรค่ะ สิ่งที่ผ่านมาใบที่4ว่าไงคะ พี่น้องชาวมังกรหกหักไหมคะที่ผ่านมาคะ5ถ้วยเนี่ยก็คือหกหักผิดหวังนะคะ ใครที่อกหักผิดหวังหรือไม่ก็ผันหลังให้กับคนรักนะอย่างนี้นะคะขึ้น5ถ้วยนี่ก็คือคิดย้อนหลังด้วยอกหักผิดหวังด้วยก็คือ5ถ้วยทั้งนั้นเลยนะคะรวมถึงว่าถ้าไปทำนายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เราก็จะทำนายไปในลักษณะว่า เรามองย้อนหลังว่าอุ้ยทำไมครูมันถึงแย่ขนาดนี้อะไรประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือที่ผ่านมานะคะและก็ไพ่ใบที่5ดีมากนะคะดีมากนะชัดเม้นก็คือหมายความว่าพี่น้องชาวมังกรขา สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราผิดหวังสิ่งที่เราคิดย้อนหลังมันจบค่ะ เหมือนกับว่าเราหมดเคราะห์นะมันตัดสินพี่น้องชาวมังกรไปเรียบร้อยแล้ว ที่ผ่านมา <laughs> ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะบางท่านก็ตัดสินว่าโอเค นะเรามุ่งมั่นตั้งใจทำงานหรือสัมมาอาชีพประมาณนี้คุณก็ได้แค่นี้เรามุ่งมั่นตั้งใจมากมาย เกิน 100% คุณก็ได้ 100% ว่าอย่างนี้สำหรับไพ่ชัดเมนนะคะหรือหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจันไรไม่มีหรือประมาณนั้นหรืออีกตัวหนึ่งคือพี่น้องชาวมังกรนั้นเนี่ย เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมในระหว่างนี้รู้สึกว่ากินเจทานเจนะคะเพื่อเป็นบุญกุศลของเราเพื่อการทำบุญให้ทานนั่นเองนะคะละการทำบาปว่าอย่างนั้นก็ตัวนี้ได้ทั้งนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะพี่น้องชาวมังกรค่ะ จ้า ต่อไปค่ะใบที่6นั้นสำคัญนะคะพี่น้องค่ะนะ สำหรับใบที่6นั้นก็บอกว่าในเดือนตุลาโทษนะคะในเดือนพฤศจิกายนนั้นเนี่ยพี่น้องชาวมังกรเนี่ย เป็นแบบไหน คือ2ไม้เท้า ใครที่ว่างงานอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะใครที่ว่างงานอยู่ในเดือนพฤศจิกายนนั้นพี่น้องชาวมังกรจะได้งานทำแล้วล่ะค่ะนะ ใครที่มีงานทำณขณะนี้ นะคะก็ มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนใครที่เป็นเจ้าของกิจการก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมีการขยับขยายในเรื่องของกิจการหรือในเรื่องของฐานลูกค้า บางท่านก็มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจนะอย่างเช่นขายของออนไลน์มีลูกค้าเข้ามามีการติดต่อระหว่างประเทศหรือมีเกณฑ์เดินทางไกลก็ได้ค่ะและติดต่อเจรจาเรื่องอะไรสำเร็จกิจหมดเลยนะคะสำหรับเรื่องของการงานและกิจการ นั่นคือพี่น้องชาวมังกรค่ะโอเค ยินดีด้วยตบมือ <laughs> นะคะต่อไปค่ะใบที่7นั้นขึ้นนะคะ2ถ้วยดีมากค่ะ2ถ้วยนั้นก็คือพี่น้องชาวมังกรท่านไหนที่ยังไม่แต่งงาน ยังไม่มีคนรัก ก็จะได้เจอคู่แท้ว่าอย่างนั้นค่ะนะ ได้เจอคู่แท้ค่ะพี่น้องค่ะนะ หมายถึงว่าเจอคนที่ใช่แล้วมีโอกาสที่จะแต่งงานนะคะแต่งงานเสร็จ2ถ้วยก็บอกมีลูกเลย <laughs> นะคะพี่น้องค่ะมีบุตรเลยค่ะอุ้ยตายปุ๊บปั๊บเลยค่ะเอาอย่างนั้นกันสำหรับ2ถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดีเหมือนกันนะคะ2ไม้เท้า2ถ้วยนี่ก็ดีนะ และ ใบที่8ก็คืออัศวินถ้วยเห็นไหมถ้วยถ้วยทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะแน่นอนละพี่น้องชาวมังกรนะคะใครที่ยังไม่แต่งงานไม่มีครอบครัวนะ มีโอกาส นะคะเกือบ 100% เลยนะมีโอกาสเจอคู่แท้และมีโอกาสแต่งงานนะคะอย่างนี้คืออัศวินถ้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำนายไปว่าในส่วนของบริวารนนั้นพี่น้องชาวมังกรนั้นเนี่ย จะได้รับการช่วยเหลือไหมได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีถ้าเราขอความช่วยเหลือนะคะและเราเองก็เป็นผู้มีหน้าที่รับผิดชอบพี่น้องชาว รับผิดชอบคนในครอบครัวนะนี้นะด้วยภาระหน้าที่ของเรานะคะและก็ในส่วนของครอบครัวก็ดีมากมายเลยนะคะสำหรับพี่น้องชาวมังกรนะคะ พี่น้องชาวมังกรในเดือนพฤศจิกายนนะคะมีโอกาสที่จะออกรถใหม่ได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะ อย่างนี้เลยก็ถือว่าโอเคมากมายนะ และสิ่งที่คาดหวังเอาไว้นั้นสำเร็จไหมคะพี่น้องคะสำเร็จมากเลยคือ4ไม้เท้าสำเร็จในเรื่องอะไรล่ะคะ 1. สำเร็จในเรื่องของการงานใครว่างงานได้งาน สำเร็จในเรื่องที่อยู่อาศัย ใครที่ยังไม่มีที่อยู่อาศัย มีโอกาสที่จะซื้อบ้านซื้อช่อง ใครที่ยังไม่แต่งงานนะคะสำเร็จนะก็คือมีโอกาสแต่งงานแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่เข้าเรือนหอก็คือ4ไม้เท้าทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องชาว มังกรค่ะค่ะ และ ไพ่ใบที่10อันนี้ต้องเตือนค่ะพี่น้องชาวมังกรนะคะก็คืออัศวิน ดาบเห็นไหมคะ ทั้ง10ใบนั้นเนี่ย มีดาบอยู่ใบเดียวนะคะก็คือดาบใบที่10ด้วยซ้ำไป ทีนี้ถ้าเกิดว่าดาบใบที่10นั้นเนี่ยเป็นอัศวินดาบนั้นทำนายนะคะ ในที่1เลยก็คือในเดือนตุลาคมนั้นพี่น้องชาวมังกรนะไม่นิ่งนะคะคำว่าไม่นิ่งคือไม่ได้อยู่กับที่นะคะเดี๋ยวไปโน่นเดี๋ยวไปนี่ไปนั่นนะคะวางแผนวางแปลนเอาไว้ ก็อาจจะไม่เป็นไปตามแผนเนื่องจากว่าเราอาจจะเดินทางกระทันหันหรืออย่างไรเนี่ยนะคะพี่น้องคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้เมื่อไพ่ชี้มาแบบนี้แล้วมันจะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยเราต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้นะคะพี่น้องชาวมังกรนะเตรียมเอาไว้เผื่อว่าเราเดินทางอย่างที่ไพ่เขาชี้มาเราก็จะได้เตรียมนะเตรียมการนั่นเองค่ะพี่น้องอันที่สองอันนี้ต้องเตือนค่ะพี่น้องค่ะนั้น คือเรื่องของอารมณ์ละค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยหูยอารมณ์ร้อนมากนะคิดดูว่าถือดาบนะแล้วก็ควบขี่ม้าด้วยนะม้าเร็วนะแล้วก็ควบม้าอย่างเร็วนี่แสดงว่า double อารมณ์ร้อน <laughs> นะคะพี่น้องชาวมังกรนะทีนี้อารมณ์ร้อนนั้นมันจะเกี่ยวเนื่องกับอะไรล่ะ มันก็เกี่ยวเนื่องกับ1ไพ่ตัวตนขึ้น2เหรียญ อารมณ์ร้อนใจด่วนใจเร็วใจง่ายฟุ่มเฟือยใช้เงินอย่างไม่คิดเงินเข้ามาออกหมด นะ นี่ก็คือแบบนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะไม่ได้โกหกค่ะนี่อ่านตามไพ่วันนั้นพี่น้องชาวมังกรที่รัก อารมณ์อย่างเดียว ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ระมัดระวังเรื่องความใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะหนึ่งในเรื่องของการเงินนะคะ อันที่สองในเรื่องของ การลงทุนลงหุ้น สองเรื่องนะคะพี่น้องค่ะนะการลงทุนลงหุ้น หมายความว่ามันโชว์ในเรื่องของ การงานกิจการเพราะฉะนั้นการงานกิจการนั้นเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนนะ แต่การงานใครว่างงานทำงานไม่เป็นไร แต่ใครที่มีกิจการอยู่นะคะแล้ว คิดว่าจะขยับขยายให้มันใหญ่โตกว่าเดิมอย่าเพิ่งค่ะพี่น้องค่ะนะอย่าเพิ่งค่ะเพราะว่ามันยังไม่นิ่งนะเนื่องจากว่าหนึ่งไพ่ตัวตนยังเป็นเงินหมุนอยู่ทุนรอนเราก็ยังไม่มีหรืออย่างไรเนี่ยนะคะและมันมีในลักษณะของการที่ว่ามันไม่นิ่งเรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องของโรคร้ายนะเรื่องของเราต้องประคับประคองนะคะ อย่างเงี้ยเตือนไว้ไพ่ เพราะนั้น การตัดสินใจอะไรนะคะพี่น้องคะนะย้ำๆเลยนะคะในเดือนพฤศจิกายนของพี่น้องชาวราศีมังกรนั้นก็จะต้องดูข้อมูลตัดสินใจอะไรไร้เหตุผลไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะเที่ยวนี้นะคะพี่น้องจ๋าเนาะเราต้อง ประคับประคองระมัดระวังและดวงมันเริ่มเปิดเราก็จะต้องให้มันตั้งดีแล้วก็ค่อยๆใจร้อนไม่ได้เลยเด็ดขาดค่ะพี่น้องคะใครที่ว่างงานอยู่มีโอกาสได้งาน ใครที่มีงานทำอยู่แล้วทำงานเดิมก่อน อย่าเพิ่งเบื่อเซ็งอย่าเพิ่งคิดเรื่องเงินนะคะ เอางานประจำเกาะงานประจำกอดรักเอาไว้ก่อนค่ะพี่น้องชาวมังกรนะคะเที่ยวนี้นะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวเราจะลำบากค่ะพี่น้องค่ะนะเพราะว่า มีแนวโน้มว่าคนจะว่างงานเนี่ย อีกมากนะคะพี่น้อง อ่ะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นสรุปว่าพี่น้องชาวมังกรเนาะถ้าเกิดระมัดระวังอย่างเราไม่ประมาทในการใช้ชีวิตในเดือนพฤศจิกายนพี่น้องชาวมังกร number one เหมือนกันนะคะดีมากมายเลยค่ะอ่ะอวยพรค่ะขอให้พี่น้องชาวมังกรนะคะในเดือนพฤศจิกายนนั้นเนี่ยเฮงๆรวยๆประสบความสำเร็จทุกเรื่องค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ